สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น 2 โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
กกร.แถลงข่าวประจำเดือน สิงหาคม 2567 นายผยง ศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน กกร.โดยมีนายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.และนายสุรงค์ บุญกุล รองประธานกรรมการสภาหอการค้าไทย ร่วมในการแถลงข่าว เศรษฐกิจโลกยังคงอยู่ในภาวะชะลอตัว เครื่องชี้ด้านการผลิต PMI Manufacturing เดือนกรกฎาคมของประเทศหลักทั้งสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นและจีนต่างหดตัว โดยที่กำลังซื้อในประเทศของจีนยังชะลอตัว ขณะที่สหรัฐกำลังเผชิญกับตลาดแรงงานที่แผ่วลง กดดันการบริโภคในระยะข้างหน้ากระทบกับครึ่งปีหลัง ถือเป็นความท้าทายต่อการส่งออกสินค้าของไทย ซึ่งขยายตัวได้เพียง 2% ในช่วงครึ่งปีแรก ในขณะที่ภาวะตลาดการเงินโลกเกิดความผันผวน ทั้งเฟดส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วและแรงขึ้น สวนทางกับธนาคารกลางญี่ปุ่นที่ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย โดยรวมทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนแบ่งของตลาดสินค้าอุตสาหกรรมไทยในอาเซียนลดลง ส่วนแบ่งตลาดส่งออกในอาเซียนของไทยลดลงในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก 12.7% 10/66 เหลือ 11.5% 10/67 และยานยนต์ลดลงจาก 20.9% 10/66 เหลือ 18.7% 10/67 เป็นผลจากที่จีนได้ส่งออกสินค้ามาแข่งขันในตลาดอาเซียนมากขึ้น โดยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การผลิตภาคอุตสาหกรรม 6 เดือนแรกของปีหดตัว 1.8% นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงเพิ่มเติมจากการรุกตลาดอีคอมเมิร์ซของสินค้าจีน เศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้ายังเปราะบางแม้เป็นการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐ จะเริ่มนำเม็ดเงินเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณทำให้การใช้จ่ายของรัฐกลับมาขยายตัว เฉลี่ยสูงกว่า 15% ในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน อย่างไรก็ตาม อุปสงค์ภายในประเทศชะลอตัว สะท้อนจากยอดโอนอสังหาริมทรัพย์ 5M/67 ลดตัวลง -8.8% ยอดจำหน่ายรถยนต์ 6M/67 หดตัวลงต่อเดือนที่ -24% และการส่งออกที่ยังขยายตัวได้น้อยทำให้เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวได้ต่ำกว่าศักยภาพ แม้ว่าภาคการท่องเที่ยวจะทยอยกลับมาฟื้นตัวสำหรับสถานการณ์หนี้ครัวเรือนยังมีความน่ากังวล ต่อเลขหนี้เสีย NPL ที่รายงานโดยเครดิตบูโรยังมีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดเดือนพฤษภาคมสูงถึง 1.14 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 11% YoY สะท้อนภาพการฟื้นตัวของรายได้ที่ยังไม่ทั่วถึง ที่ประชุมกกร.เห็นว่ามีความจำเป็นที่รัฐจะเร่งรัดผันเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจ โดยที่ส่วนหนึ่งมุ่งเน้นการยกระดับกลุ่มฐานราก และภาคการผลิตใน Real Sector ให้มีความสามารถในการแข่งขัน และสร้างรายได้ให้กับกิจการและแรงงานตลอด supply chain อย่างแท้จริง ควบคู่ไปกับการกระตุ้นให้ลูกหนี้และภาคธุรกิจเข้าร่วมการปรับโครงสร้างหนี้หรือรวมหนี้เพื่อลดภาระหนี้ให้เหมาะสมกับรายได้ ที่ประชุมกกร.เห็นว่าการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณในช่วงที่เหลือของปี เป็นความจำเป็นเร่งด่วนโดยเฉพาะการกระตุ้นกิจกรรมก่อสร้างภาครัฐให้กลับคืนมา ซึ่งจะช่วยหนุนภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวเนื่อง รวมทั้งการจ้างงานให้ฟื้นตัวดีขึ้นโดยเร็ว เติมสภาพคล่องในระบบเพื่อสนับสนุนกำลังซื้อที่อ่อนแอ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอว่าภาครัฐควรนำเทคโนโลยีเช่นบล็อกเชนมาพัฒนากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์ ตามพรบจัดซื้อจัดจ้างพ.ศ. 2560 ให้มีประสิทธิภาพโปร่งใส สามารถติดตามสถานะได้ตลอดเวลา ช่วยควบคุมการรั่วไหลข้อมูลด้านราคา ป้องกันการสมยอมกันระหว่างหน่วยงานกับผู้ขาย หรือการสมยอมกันในหมู่ผู้ขาย
8% นะครับแล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงจากการรุกตลาดอีคอมเมิร์ซของผู้ประกอบการของสินค้าจีนด้วย ตัว Central Bank ของญี่ปุ่นที่ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งทำให้เกิด การผกผันกลับมาในเรื่องของค่าเงินบาทนะครับที่เริ่มกลับมาแข็งอย่างรวดเร็วนะครับเสริม SME การบริหารจัดการ Waste ของภาคอุตสาหกรรม
ทีมข่าว AEC
หรือ CG
TV Channel
การพัฒนากำลัง
รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย